เนี่ยพาไปเข้าคอร์สเตรียมตัวตาย
ตอนจะตายเราอยากตายแบบไหน อยากจะเจาะท่อไหมจะต้องแบบมีปั๊มเปิมไหมทำเอาไว้เลย คุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะตายแบบไหนคะ
ไม่ได้อยู่ตอนที่แม่ไปติดโควิด2 วันนั้นร้องไห้เพราะมันมาหาแม่ไม่ได้
เรามาไม่ได้
และสิ่งที่เราเตรียมการไว้ทั้งหมดไม่ได้ใช้ในวันที่แม่เสียชีวิตจริงๆ โดนกักตัวอยู่แล้วไปหาแม่ไม่ได้ทำไงยังแม่ยังไปไม่ได้ทำไงโทรหามยุรินอยู่กับพระอาจารย์พอดีท่านก็เลยเทศให้แม่ใจสงบพอแม่สงบพระอาจารย์ก็บอกธงธงถ้าแม่จะไปวันนี้แม่ไปดีนะเพราะจิตแม่สงบมากก็เลยให้แม่อาบน้ำกินข้าวแล้วก็เปิดบทสวดมนต์ให้แม่แล้วแม่ก็หลับไปเลย เนี่ยพาไปเข้าคอร์สเตรียมตัวตาย
เธอไปเข้าคอร์สกันยังไงเข้าคอร์สเตรียมตัวตาย
คือจริงๆต้องบอกว่าตอนนั้นน้องพิมพ์ไม่สบายค่ะแล้วมีคอร์สของพระอาจารย์
อ๋อใช่
อ่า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 ค่ะค่ะค่ะ
ไพศาลวิสาโลก็เลยเราก็เลยไปกันหมดเลยค่ะพาน้องพิมพ์ไปด้วยก็คือจะได้รู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงถ้าเราจะต้องตายคือจริงๆพระอาจารย์ก็จะสอนให้เราทำพินัยกรรมชีวิต
ค่ะ
พินัยกรรมชีวิต
พินัยกรรมชีวิตก็คือว่า
คือเต็มตัวอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
คือตอนจะตายเราอยากตายแบบไหนอยากจะเจาะท่อไหมจะต้องแบบมีปั๊มเปิมไหมทำเอาไว้เลย
อืม
เดี๋ยวก่อนนะพี่
ฮะ
พี่กำลังจะบอกว่าเกิดแต่เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่ตายเราสามารถเลือกตายได้
อ่าฮะ เอาก็เลือกตายได้คือมดดำต้องเข้าใจนะคะตายดีเนี่ยไม่ใช่ความหมายว่าศพสวยนะแต่ตายดีคือสภาพจิตใจของเราก็ต้องดีด้วยดังนั้นศพสวยไม่สวยไม่เป็นประเด็นแต่ขอให้จิตเราดีดังนั้นเนี่ยการที่เราตายโดยการมีเครื่องช่วยหายใจปั๊มเปิมเนี่ยมันทรมานเราหรือเปล่าทรมานญาติเราไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันทรมานเราอย่าทำแบบนี้เลยแล้วถ้าเราไม่อยากให้ญาติต้องทำบาปกับเราเราทำพินัยกรรมชีวิตไว้เลย
เลือกตายได้ เจาะคงเจาะคอ
เขียนเอาไว้เลยถ้าเกิดจะต้องใส่สายยงสายยางไม่เอานะ
ค่ะเรา ใช่ ไม่เอาเราจะตายยังไงบอกญาติพี่น้องเราไว้หมดเลยอย่างพี่เนี่ยพี่ก็บอกน้องไว้หมดแล้วว่าพี่ไม่ปั๊มนะไม่ต้องมาช่วยปล่อยพี่ไปดีๆพี่จะไปกับกรรมฐานไปกับสติพี่อย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อืม
เหมือนแม่เราเหมือนแม่
ว่าการ นี่ให้พี่ธงเล่า
เคสพี่นี่
ปรากฏว่านางอ่ะได้มาใช้กับแม่นาง
นี่
ค่ะ
ใช่แม่พี่เนี่ยถึงขนาดที่ว่าหมอบอกว่าแม่หายใจไม่ไหวแล้วจะให้ฉีดยาให้แม่เพราะแม่ทรมานตอนนั้นไม่รู้อะไรก็เลยบอกให้หมอหมอฉีดเลยค่ะหมอฉีดแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมเอาบุญช่วยแม่แต่พอไปเดินเดินไปแล้วมันฟุ้งเนาะเอ๊ะเราสั่งให้หมอบอกให้หมอฉีดยาเราฆ่าแม่หรือเปล่าในที่สุดก็ไปปรึกษาพระอาจารย์บอกว่านั่นคือการฆ่าแม่นะ เราไม่มีสิทธิ์ไปสั่งให้หมอฉีดว่าให้แม่หลับไปไม่ได้ให้ท่านปล่อยไปเองแล้วโทรกลับไปใหม่คุณหมอไม่เอานะหนูไม่ให้แม่ฉีดแล้วคุณหมอคุณหมอ
อ๋อ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดคนที่เขาป่วยอยู่ถ้าเขาไม่ได้สั่งถ้าเราไปทำเองคืนนั้นเรา เราผิดเรา
เรา
แต่ถ้าเกิดแม่บอกว่าฉีดช่วยฉันหน่อยอย่างเงี้ยได้ถูกต้องไหมคะ
ด้วย คือต้องวางเจตนาดีๆนะเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นผู้ที่มีพระคุณสูงสุดของเรา
คุณฟังดีๆเหมือนแบบว่า
โอ้
อยู่ดีแบบ
น่าคิดมากเลย
ไปถอดสาย
ไม่ได้นะ
ไป แบบว่าเหมือนเขาใส่คุณฟังดีๆมันก็เส้นบางๆอ่ะ
ถูก
เช่นเรารู้สึกว่าโอ้ พ่อแม่เราทรมานแล้วเนาะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจต้องต่อท่อวันถอดเถอะไอ้ถอดอย่างนั้นน่ะ
ทรมานเหลือเกิน
เนี่ย
มันคือไม่ได้นะเธอ
ไม่ได้
แต่พี่กิ๊กอันนี้ถามจากใจเลยนะ มึงใส่ต่อก็วันละ300,000กับถอดก็ต้องไปอ่ะ ใส่ก็ต้องไปถอดก็ต้องไปมันคืออะไร
คิดให้ดีก่อนจะใส่
อ๋อ
คุยกันก่อนเลยคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะตายแบบไหนคะ
ใช่
แสดงว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าเออช่วยฉันถึงวินาทีสุดท้ายเธอสอดก็สอด
อ้าวเราลุยเลยเราจัดเลยจัดหนักแต่ถ้าคน
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะมีคล้ายๆหนังสือไว้เขียนว่าก่อนตายเป็นอะไรเราจะไม่ใส่ท่อนะเราจะอะไรมาตอนวินาทีนั้นต้องตัดสินใจยังไงบอกไว้ก่อนนั่นเนิ่น
ใช่ เพราะว่าพี่บอกก่อนนะคะว่าการใส่ท่ออะไรต่างๆเจาะคอเนี่ยคนไข้เจ็บ
อืมจริงก็จริงแหละ
เขาเจ็บแล้วพอเจ็บปุ๊บเนี่ยเขาอยู่กับทุกขเวทนามากๆในการที่จิตเขาจะมีสติสมาธิคิดถึงสิ่งดีๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องยากถ้าเขาไม่ได้ฝึกมาอย่างดี
ฟังจริงๆเอาแค่จุดเริ่มต้นก่อนจะไปฝึกตายอะนะแค่นอนหลับอยู่เฉยๆอะไม่ต้องเปิด Netflix ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์มาเล่น พุทโธว่า3 ครั้งเรากลับหยิบโทรศัพท์ไปแล้วจริงไหม
ใช่
จริง
จริงไหม
จริง
ไม่แต่ว่าพี่กิ๊กอยากเสริมนิดนึงค่ะว่าจริงๆเนี่ยเพื่อนที่เขาจะอยู่กับเราจนลมหายใจสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องมือสื่อสารหรือญาติพี่น้องแต่เขาคือลมหายใจของเรา
ใช่
อืม
ลมหายใจคือเพื่อนที่แท้จริงของเราเขาจะอยู่กับเราจนวินาทีสุดท้ายเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกที่จะอยู่กับเขาให้เป็นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จริงนะ
ซึ่ง คุณธงก็บอกเขาพิสูจน์แล้วปรากฏว่าไอ้คอร์สการเตรียมตัวตายอะค่ะ ได้มาใช้กับแม่
คุณแม่
ตัวเองได้พาแม่ไปด้วยป่ะ
ไปด้วย
คือได้พาแม่เข้ากรรมฐานด้วยแล้วก็มีคอร์สนี้พอดีแล้วแม่สั่งไว้หมดเลยว่าถ้าแม่เป็นยังไงแล้วไม่ใส่ท่อไม่อะไรอย่างนี้แล้วก็ตายไปเอาศพไว้ที่ไหนแล้วจัดงานศพยังไงกี่วันวันแรกเลี้ยงอะไรแม่สั่งไว้หมดดอกไม้หน้าศพเขาเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ทำตามที่แม่บอกก็เลยไม่ต้องคิดยาก ไว้ตรงไหนตามที่แม่บอกต้องเอาศพไว้ที่จังหวัดนี้นะแต่เวลาลอยอังคารต้องไปจังหวัดนี้นะขอแยกหมด100 วันต้องไปจังหวัดนี้นะเขาเป็นคนหลายจังหวัด เราก็เลยได้ทำให้เขา
ซึ่ง
ตามที่เขาบอก
พี่พยายามบอกว่าสิ่งหนึ่งที่งงเว้ย คุณธงก็เล่าให้ฟังว่าคุณไอ้กิ๊กอะบอกว่าให้เอาน้ำมนต์น่ะ ไปแช่ตู้เย็นเอาไว้
ใช่
ให้เย็นที่สุด
ทำไมอ่ะ
ก็
พอเวลาคนที่กำลังจะแบบจะไปแล้วเนี่ยมันจะมีอาการให้เราเห็นว่าพอหายใจเริ่มขัดชีพจรเริ่มตกให้เอาน้ำมนต์ที่แช่ตู้เย็นไว้เนี่ย
ให้เย็นที่สุด
ให้เย็นที่สุดแล้วหยดกลางหน้าผากเพื่อเปิดตาที่3เมื่อ
หรอ
ตาที่3เปิดปั๊บสติมันจะรู้ตอนหลังจากที่กำลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอยู่นั้นพอสติเราเปิดปั๊บเราก็เปิดบทสวดมนต์เลยอยากจะสวดมนต์บทไหนแม่ที่แม่เคยชินสวดเดี๋ยวจิตมันจะเข้ามาเลยพอเข้ากับบทสวดมนต์
คือเหมือนความเย็นมันช่วยกระตุ้นนะคะบางทีเขาอาจจะไป อยู่ในแทร็กที่มันอาจจะเป็นอกุศลอยู่ก็ได้ถูกไหมพอความเย็นกระทบปุ๊บอ่ะตื่น
อ๋อ เหมือนจะเรียกสติ
เรียกสติ
เหมือนเรียกสติกลับมาอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่จะบอกมดดำว่าพี่ธงเตรียมทุกอย่างนะแต่ตอนคุณแม่ไปไม่ได้ใช้เลย
ใช่
จริงเหรอ
สักอย่างเลย
อ้าว พี่ธง
ไม่ได้อยู่ตอนที่แม่ไปติดโควิดแล้ว
อ๋อ
อยู่ดีๆทางบ้านบอกว่าเนี่ยชีพจรแม่ตกแม่จะไปได้ไงโดนกักตัวอยู่แล้วไปหาแม่ไม่ได้ทำไงยังแม่ยังไปไม่ได้ทำไงโทรหามยุรินอยู่กับพระอาจารย์พอดีท่านก็เลยเทศให้แม่ใจสงบพอแม่สงบพระอาจารย์ก็บอกธงธงถ้าแม่จะไปวันนี้แม่ไปดีนะเพราะจิตแม่สงบมาก
อืม
บอกเหรอแล้วเสร็จเรียบร้อยพอพระอาจารย์วางสายเสร็จก็เลยให้แม่อาบน้ำกินข้าวแล้วก็เปิดบทสวดมนต์ให้แม่แล้วแม่ก็หลับไปเลย
อ๋อยังอาบน้ำกินข้าวได้อยู่เลย
ได้
แล้วแม่ก็หลับไปเลย
ทำยัง
แล้วแม่ก็หลับไปเลยแม่หลับไปเลยค่ะ
จริงเหรอ ยังอาบน้ำกินข้าวได้อยู่อีก
ใช่ค่ะ ให้โทรมาสั่งให้แม่บ้านเอาแม่อาบน้ำเอาแม่ให้อาหารแม่แล้วเปิดบทสวดมนต์ไปแล้วแม่ก็หลับ
อืม
อยู่ห่างกันคนละจังหวัดเลยนะแต่เราเนี่ยกรี๊ดมากวันนั้น2 วันนั้นร้องไห้เพราะมันมาหาแม่ไม่ได้แล้วสิ่งที่เราเตรียมการไว้ทั้งหมดไม่ได้ใช้ในวันที่แม่เสียชีวิต
เรามาไม่ได้
แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกว่าพี่ธงค่ะเตรียมคุณแม่มาเป็น10
จริงๆ
ปีคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะแต่ทำบุญทุกวันใส่บาตรทุกวัน
ใช่ นางตักบาตรทุกวัน
เนี่ยดีจริง
พี่ธงเตรียมอาหารให้คุณแม่ทุกวันวันไหนคุณแม่ตื่นมาไม่ได้ใส่บาตรคือหงุดหงิดเพราะว่าจะรอใส่บาตรคุณแม่สวดมนต์เก่งมาก
ใช่ ถามเขาทุกวันว่าพรุ่งนี้อยากใส่บาตรด้วยอะไรเราจะได้ทำอาหารที่เขาอยากจะใส่ให้เขาได้ใส่ให้เขามีกิจกรรมร่วมกับเราเขาก็ค่อยตอบแบบบางทีรู้แล้ว อะไรนะ แม่
แล้วอีก
คือนางจะใส่บาตร
นางอยากใส่บาตรให้เขาจิตปรุงแต่งอยู่กับการใส่บาตรจิตอยู่ตรงนั้นเลยแล้วตอนเย็นก็สวดมนต์ให้แม่ตลอดพาเขาสวดมนต์เขาก็เลยพี่คิดว่าเขาน่าจะไปดีในวันนั้นน่ะ
ใช่ แล้วประเด็นคือตอนที่พี่กิ๊กให้กับพระอาจารย์ได้คุยกับคุณแม่ค่ะวันที่คุณแม่เสียเนี่ย ตอนในขณะที่พระอาจารย์กำลังคุยอยู่เนี่ยได้ยินเสียงคุณแม่แบบ คือออกมาจากโทรศัพท์ตลอดเวลาพี่กิ๊กก็นึกว่าเอ๊ะจะเป็นแต่หรือเปล่าที่เป็นคนดูแลจริงๆไม่ใช่นะพระอาจารย์บอกว่าเป็นเสียงคุณแม่แล้วคุณแม่เนี่ยรับรู้ทุกอย่างเพราะพระอาจารย์จะนำจิตคุณแม่ไงว่าให้คุณแม่ปล่อยวางให้คุณแม่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเสียงคุณแม่ลอดออกมาจากโทรศัพท์ตลอดเวลาค่ะพอวางหูปุ๊บเนี่ยท่านก็บอกเลยว่าคุณแม่ไปดีแน่นอนบอกโยมธงธงไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรนะและในที่สุดวันนั้นประมาณช่วงก่อนบ่าย
เออเออ
2 โมงคุณแม่ก็ไปจริงๆค่ะแต่ว่าพี่กิ๊กแค่อยากจะบอกว่าสิ่งที่พี่ธงทำทุกอย่างเนี่ยอนุโมทนาบุญมากๆนะคะเพราะว่าสุดท้ายมดดำ
จริงได้มีโอกาสดูแลก่อน
ไม่แล้วมดดำจะเห็นไหมว่าคุณแม่ต้องช่วยตัวเองเห็นไหม สุดท้ายที่ตอนที่ท่านจะไปอ่ะไปกับบุญกุศลของท่านเองมีพระมาช่วยแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่เคยได้เตรียมตัวมาก่อนท่านจะไปดีได้ยังไง
ๆอืม
แล้วพี่อยากจะพูดว่ามันมีอะไรที่ Amazing กว่านั้นอีกก็คือว่าพี่ธงเนี่ยบอกคุณแม่ไว้ตลอดเวลาว่าแม่ไปแล้วไปเลยไม่ต้องกลับมาหาใครนะ
แม่ไปเลยแม่ไม่ต้องหันกลับมาบอกแม่ไว้ถ้าแม่จะไปแม่ไปเลยแม่ลืมหนูไว้แม่ทิ้งภพนี้ไว้เลยเพราะถึงแม่จะห่วงก็กลับมาช่วยอะไรหนูไม่ได้ไปเป็นนางฟ้าเลยไม่ต้องห่วงหนูและในวันหนึ่งหนูจะตามหาแม่ให้เจอวันไหนที่ปฏิบัติธรรมและบรรลุธรรมและจะวิ่งไปตามหาแม่และจะไปโปรดแม่จะไป เอาบุญไปฝากแม่อีก บอกแม่ยังไง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะมดดำค่ะวันที่พี่พาพี่ธงเอากระดูกคุณแม่คือกระดูกคุณแม่หลังจากที่เผาแล้วอะพี่ธงต้องเล่ากระดูกคุณแม่สวยมากแล้วมีสีทอง
กระดูกคุณแม่ เป็นสีทองมดดำ ซึ่งมันเป็นต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญแต่มันเป็นเรื่องบังเอิญที่ทำให้เรามีความสุขมากกระดูกแม่เป็นสีทองและวันที่ไปลอยอังคารหรือวันที่เอาไปไว้ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์พระอาทิตย์ทรงกลดตลอดเลย
ทั้งสองวันนะคะ
ทั้งสองวันเลยเราเลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญที่ทำให้เรามีความสุขหวังว่าแม่จะไปดีจริงๆ
พี่กำลังจะบอกคนเราบางทีต้องปล่อยเข้าไปอย่ามัวแต่อะไรอาวรณ์
แล้วเราต้องเตรียมเขาด้วยค่ะคือเราทุกคนมีความจากลากันเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถึงบอกว่าดำเสมอว่าเราต้องเตรียมตัวตายทุกวันเพราะลมหายใจเข้าแล้วไม่ออกออกแล้วไม่เข้ามันก็คือจบชาตินี้ไงแต่คุณแม่พี่ธงและพี่ธงคือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการเตรียมตัวตายสำหรับผู้สูงอายุนี่สำคัญมากๆจริงๆอะค่ะ
อ๋อเหรอ
จริง
จริงๆ
แม่ไปแบบสงบแล้วไม่เคยฝันถึงแม่เลยแม่ไม่มาอิอะมาอะไรอีกเลยเนี่ย
ไม่มาเข้าฝัน
ไม่มา
ไม่
ไม่มาอะไร
หาใคร
เงียบไปเลย
เลย
เลย
เนี่ยตั้งแต่ไป
ก็คือเงียบเหมือนที่แม่บอกพี่ฮงบอก
ไม่หรอกแต่เข้าใจนางเพราะว่าแม่ทรมานมานานไง
บอก
เป็นผู้ป่วยติดเตียงมาหลายปี
แล้วนาง กี่ปีนะคุณนาย
10 ปี
เป็น10 ปีค่ะ
10 ปีเพราะฉะนั้นการที่เขาไปน่ะคือคำว่าหมดทุกข์หมดโศกจริงๆ
คือหมดอายุขัย สิ้นอายุสิ้นกรรมจริงๆอะค่ะไปแบบว่าสมบูรณ์แบบมาก
อย่างเขาบอกที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับดาราเสียชีวิตในวงการบันเทิงเยอะ
ๆค่ะ
พี่กิ๊กเป็นอีกคนที่มีเซนส์อย่างพี่กิ๊กเนี่ยเป็นอีกคนที่ วาระสุดท้ายของคนที่รักหรือเราคนที่ถึงคนนั้นอ่ะ เขาจะไปสบายที่สุดยังไง
คือมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเขาเตรียมตัวเองไว้ยังไงอยากจะเรียนว่ามีกรณีหนึ่งที่แบบชัดเจนมากค่ะ อย่างหม่อมน้อย
ค่ะ
เนี่ยคือจริงๆพี่ต้องเรียนว่าพี่ไม่เคยเป็นลูกศิษย์หม่อมน้อยเลยนะแต่ว่าก็เคยฟัง สิ่งที่ท่านสอนลูกศิษย์มาตลอดแล้วก็ชื่นชมมากเพราะว่าหม่อมน้อยเนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นผู้ที่นำธรรมะเนี่ยมาสอนให้กับลูกศิษย์ก่อนที่จะเรียนการแสดงก็ต้องมีการนั่งสมาธิปล่อยวางตัวตนลดอัตราตัวตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้บังเอิญว่าก่อนที่หม่อมน้อยจะเสียชีวิตเนี่ยพี่ก็ทราบจากลูกศิษย์ท่านว่าลูกศิษย์ท่านโทรมาบอกว่าเนี่ยหม่อมน้อยใกล้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบไม่สบายใจกลัวว่าอยากให้หม่อมไปดีแน่ๆอะไรกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดหม่อมไปคิดถึงเรื่องอะไรที่เกิดหงุดหงิด ไม่ชอบรำคาญใจเดี๋ยวจะไปไม่ดีอะไรเงี้ยพี่ก็เลยขออนุญาตโทรหาพระอาจารย์สมทบให้ค่ะท่านก็บอกว่าเนื่องจากหม่อมน้อยเป็นศิลปินดังนั้นเนี่ยให้เปิดบทเพลงสวดมนต์นะคะทานะปารมีสัมปันโนอะไรเงี้ยแล้วก็องค์ใดพระสามพุทธเพราะว่าท่านเป็นศิลปินไงคะบางทีถ้าเราไปเปิดแต่บาลีเนี่ยบางที
ค่ะ อ๋อค่ะ
จะฟังไม่รู้เรื่อง
จิตอาจจะหงุดหงิดหรือเปล่าเปิดเป็นแบบเป็นศิลปินเป็นเพลงแบบนี้ท่านน่าจะชอบก็เลยท่านก็ไปกับเพลงนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่เขาก็เอาเพลงไปเปิดให้ตลอดเวลาตอนที่ท่านป่วยที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็เขาก็ส่งคลิปมาให้ดูทีนี้ประเด็นของพี่ก็คือว่าปกติพี่จะมีความเรียกว่าสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยผ่านกลิ่น หรือเสียงเพราะว่าพี่จะพูดไว้เสมอว่าอย่ามาให้เห็นเป็นตัวเป็นตนนะ
ขอกลิ่นเสียงมาพอ
พอไม่อยากจะต้องมานั่งกำหนดอะไรเยอะไม่ชอบไม่อยากเห็นแต่บังเอิญว่าหม่อมน้อยเนี่ยบังเอิญวันนั้นพี่ก็ไปกินข้าวอยู่ที่โรงแรมแล้วก็จะนั่งโพสต์ถึงหม่อมน้อยด้วยความรู้สึกว่าหม่อมจะต้องไปดีแน่นอนเป็นครูบาอาจารย์ถึงแม้เราจะไม่ใช่ศิษย์นะแต่เราก็รู้สึกปลื้มปริ่มกับสิ่งที่ท่านได้สอนศิษย์ไว้พี่ก็กำลังนั่งโพสต์ตุ๊บๆกินข้าวอยู่ในโรงแรมกินเสร็จแล้วใส่หน้ากาก2ชั้นในขณะที่กำลังโพสต์เรื่องหม่อมน้อยอยู่กลิ่นดอกไม้ที่หอมมากมาจากไหนก็ไม่รู้อะอยู่ในโรงแรมอะอยู่ตรงเนี้ย
ครูบาอาจารย์
พี่ก็เลยมั่นใจว่าหม่อมน้อยท่านต้องไปดีแน่นอนแล้วพี่คิดว่าเนี่ยหม่อมน้อยก็จะมาบอกอะไรบางอย่างว่าท่าน
ถ้าไปแล้วนะ
ไปดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแตงโมพี่ทำงานด้วยกัน
ค่ะแตงโมทำงาน
ก็คือคุณชายเนี่ยแหละ
อืมละครค่ะ
ที่ดังเหลือเกินเนี่ยคุณชาย
แตงโมเนี่ยก็มีเรื่องแปลกเยอะค่ะเพราะว่าคือพี่อะตั้งแต่แตงโมเสียชีวิตแล้วพี่ไปถ่ายกองคุณชายเนี่ยพี่ก็จะรู้มาจากเพื่อนๆเขานะว่าแตงโมจะขี้เล่นมาหงมาหาเนี่ย
ค่ะ
ทุกครั้งที่พี่ขับรถออกจากกองหลังจากที่แตงโมเสียชีวิตแล้วเนี่ย วิทยุในรถพี่มันจะมีปัญหามันเปิดปิดเองอะมดดำมันเป็นอย่างนี้หลายวันมากแล้วมีอยู่วันหนึ่งอะพี่เห็นจะๆเลยคือวันนั้นน่ะพี่จะไปลพบุรีเพื่อไปทำบุญให้กับแตงโมพี่ก็ไปที่ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ขนซื้อของแบบเยอะมากเอาใส่ท้ายรถเนาะเพราะว่าก็มีคนที่กองถ่ายคุณชายฝากไปทำบุญด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ในขณะพี่กำลังขับรถกลับบ้านกำลังเลี้ยวรถปึ้ง วิทยุเปิดเองมดดำ เปิดเองก็สักพักก็ปิดเอง พี่ก็ <laughs> สงสัยจะเป็นแตงโมแน่ๆเลยเพราะมีปัญหากับวิทยุในรถตั้งแต่แตงโมเสียชีวิตน่ะแล้วพี่ก็นึกถึงแตงโมตลอดแล้วก็อธิษฐานจิตส่งบุญให้แตงโมตลอดนะคะพี่ก็มั่นใจว่าแตงโมได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้น
ตลอด
อืม
แน่นอน
คือใช้รถมาตั้งนานรถเขาไม่เป็นไร
อืมเพิ่งมาเป็น
อืม
อืม
อย่างจริงๆไม่มองไม่สนิทกับพี่ไม่ใช่หรอวะ
เนี่ย
พี่
โจ
มาก
ธง
ค่ะ
มาไหม
สนิทกันนี้เมื่อก่อนเที่ยวด้วยกัน
ใช่แตงโมสนิท
ตั้งนานแล้วเนาะ
กันใช่แต่เล่นเรื่องดำขำด้วยกันน้องเป็นคนน่ารักมากใช่
สมัยช่อง 7อะใช่ไหม
วิธีการพูดก็เหมือนกระเทยตลอดเวลา
มันคือกระเทย
นางคือกระเทย
มันคือกระเทย
นางคือกระเทยตลอดเวลานางชอบอำตัวเองตลอดเวลามึงจำกูได้ด้วยเหรอเนี่ยกูเปลี่ยนหน้าใหม่แล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างรักแล้วว่าวันที่มีข่าวว่าตอนช่วงนั้นที่ พี่มีข่าวว่าร้านเหมือนจะเจ๊งหรืออะไรที่ร้องไห้วันนั้นผ่านออกสื่อร้องเพราะว่าโควิดตอนนั้นนะ
ร้านที่โคราช
ใช่แตงโมเป็นคนแรกที่โทรกลับมาแล้วบอกว่าเอาเลขบัญชีมาบอกเลขบัญชีอะไรเดี๋ยวกูโอนเงินให้มึงเดี๋ยวนี้แตงโม
อืม
น่ารัก
นางชอบเที่ยวด้วยกันไง
เอ็นดูนางเป็นคนดีมาก
อืม